สวัสดีครับท่านผู้ชมสู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ดวงการงานการเงินธุรกิจนะครับ สำหรับชาวราศีตุลนะครับใน ปักษ์ที่2ของเดือนพฤศจิกายนนี้ มีดาวอังคารกับดาวสุริยเทพขยับหนีออกไปเรียบร้อยแล้วครับ ดาวอังคารเคยอยู่กับตุล และองค์พระสุริยเทพก็อยู่กับราศีตุลตลอดตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน ปักษ์ที่2ของเดือนพฤศจิกายนก็ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นเดือน นั่นหมายความว่าองค์พระสุริยเทพก็ต้องขยับไปที่ราศีพิจิกตามหน้าที่ แต่ที่เป็นปรากฏการณ์ก็คือดาวอังคารเทพ ดาวแห่งความขยันทำงานมีวินัย ขยับไปด้วยกันเข้าสู่ราศีพิจิก ชาวราศีตุลจึง มีข่าวดีครับ เมื่อตำแหน่งการเงินกระเป๋าสตังค์ของชาวราศีตุล มีพระผู้เป็นเจ้าที่เป็นวินัย มีพระผู้เป็นเจ้าที่เป็นความเข้มแข็งมี กติกาอยู่ในใจก็คือดาวอังคารครับ มีพระผู้เป็นเจ้าที่มีน้ำใจนักกีฬา มีพระผู้เป็นเจ้าที่มีความเป็นนักสู้ อยู่ในกระเป๋าสตางค์แปลว่าเราจะคุมค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้นครับ เราอาจจะมีรายได้ไม่มาก เราอาจจะมีรายได้เท่าเดิม แต่เมื่อดาวอังคารอยู่ใน second house ของราศีตุลก็คือราศีพิจิกเนี่ยแหละครับ เราจะมีวินัยการใช้เงิน ได้ดีมากกว่าแต่ก่อน การมีวินัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่ดูถูกไม่ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมลองนึกพิจารณาตามว่า คนที่เรียนความรู้ ยากๆเรียนหมอ นะครับเรียนวิศวกรรมศาสตร์เรียนแพทยศาสตร์เรียนอะไรที่มันยากๆล้วนจะต้องเรียนไปพร้อมกับการมีวินัยในการเรียนเสมอ วิชาอะไรที่ว่ายาก ถ้าตั้งโปรแกรมการเรียนตั้งโปรแกรมอ่านหนังสือตั้งโปรแกรมฝึกฝน ผ่านหมดทุกวิชามนุษย์เราทำได้หมดเลยครับ อะไรที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ถ้าทำทีละนิดทำทีละหน่อยทำด้วยความเพียร เป็นไปได้ทุกอันเลยครับ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวของวินัยดาวของความภาคเพียรเข้าสู่กระเป๋าสตังค์ การใช้จ่ายของเราทั้งขาออก รายจ่ายของเราก็มีวินัยมีเหตุมีผล รายรับ รับตามกำลังบุญกำลังวาสนา มันก็มาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน นะครับ คนไหนทำบุญไว้มากรายรับมันก็มามากตามหน้าที่บุญ ใครมันทำทานไว้น้อย รายรับก็มาตาม ที่เราทำไว้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ดาวอังคารอยู่ราศีพิจิกอยู่กับกระเป๋าสตังค์ เรื่องของรายได้รายรับคุมได้ องค์พระสุริยเทพไปอยู่กระเป๋าสตังค์เรื่องของการหาเพิ่ม คุมได้ เรื่องของดาวพระพุธเทพแห่งซื้อมาขายไปไปอยู่กระเป๋าสตังค์ รายได้เกิดจากการซื้อมาขายไปการฟังการดูการพูดการได้ยิน การใช้อายตนะสื่อสารก็คุมได้เหมือนกัน เพราะนั้นชาวราศีตุลจึงมีพลังในการจัดการกับการเงินอย่างดี ในช่วงปักษ์ที่2ของเดือนพฤศจิกายน นะครับ อีกอันหนึ่งที่ต้องคุยกันและคุยกันมาโดยตลอดตั้งแต่ดาวราหูย้ายก็คือ เรื่องของดาวพระราหู ปฏิกิริยากับชาวราศีตุล นะครับยังมีปฏิกิริยาในรูปแบบที่ชื่อว่า Sixth House อยู่ เป็นปฏิกิริยาลำดับที่6ไอ้ปฏิกิริยาลำดับที่6เนี้ย จะว่าดีก็ดีจะว่าไม่ดีก็ได้ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนด้วยพักสักครู่ครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ดาวราหูเนี่ย ท่านอยู่ที่ตำแหน่งราศีมีน ส่งสะท้อนฝั่งตรงข้ามก็คือกัน นะครับก่อนหน้าราศีกันในทางเดินทางของดาวราหูก็ต้องเจอราศีตุลก่อน ตุลก็เป็น Sixth House เป็นริปูบวะ เป็นศัตรูบวะ เมื่อเป็นอย่างนี้ เรานี้ มีความคิดสร้างสรรค์ แบบเดี๋ยวมีแล้วก็เดี๋ยวไม่มี ความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถในการปลดปล่อยจินตนาการ ความสามารถในการ อดปาก นะอดปากก็หมายถึงอดทนต่อคำพูดตัวเองที่จะกลั้นไว้ ไม่ยอมพูด ไม่ยอมสื่อสาร ไม่ยอมแสดงอารมณ์ มันทำได้ยาก มันทำได้ยาก เพราะความกระทันหันของ Sixth House ริปูภวะ มันบีบบังคับอยู่ว่า อะไรอะไรก็ต้องเกิดแบบกะทันหัน การพูดแบบพลั้งปากก็จะเกิดขึ้น เพราะคำว่าพลั้งมันก็คือกระทันหัน ถ้าหากว่าเรามีสติดี กำลังควบคุมได้ดี ความกระทันหันเกิดไม่ได้ พลั้งไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นราหู อยู่ในตำแหน่ง นี้ก็เป็น ตำแหน่งที่ไม่เอื้อเฟื้อชาวราศีตุลสักเท่าไหร่ แต่ถ้าจะกลับร้ายให้กลายเป็นดี วิธีการง่ายมากครับ กระบวนการของดาวพระราหู ถ้าจะให้ผลดีใน Sixth House ทุกๆอย่าง มันจะต้องเงียบ ทุกๆอย่างมันต้องเป็นความลับ ทุกๆอย่างมันต้องเป็นเงามืดตามสไตล์ของพระราหู ทุกๆอย่างที่เราอยากได้ ที่เราอยากเป็นความรู้สึกภายใน ต้องเกิดขึ้นอย่าง ส่วนตัว นะ ทุกครั้งที่เราสื่อสารมันออกไปข้างนอก มันจะเป็นเงื่อนไขริปูสภาวะ ทำให้ตัวเรานั้น ตกอยู่ในข้อเสียเปรียบเสมอครับ นะโบราณท่านว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง แต่ในเงื่อนไขดวงอย่างนี้ รู้เขาแต่ไม่ให้เขารู้เรา รบพันครั้งชนะพันครั้ง นะครับฝากไว้ครับสำหรับชาวราศีตุลดาวราหูยังเป็นศัตรูกับดวงปีครึ่ง บริหารถูกก็ดีมากบริหารไม่ดีโดยเฉพาะบริหารปากไม่ดีก็จะเสียลาภเสียทรัพย์ไป ส่วนดาวชนิดอื่นนั้นดีอยู่ครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์คุยกันนะครับอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ